อ่ะเป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่นาย
ดีมากครับ เขาเป็นคนน่ารักสำหรับผมนะ
อ่า
คือเขาเป็นคนสุภาพแล้วจริงใจ
อ่า
อ่าไม่ว่าเราจะมีเรื่องอะไรเขาจะให้คำแนะนำเราได้
ก็คือซึ่งกันปรึกษาซึ่งกันและกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเรื่องรถเรื่องบ้าน เพราะเราเราทำบ้านเวลาไล่ๆกัน และเราชอบรถเหมือนกัน
เออ
อ่า
ครับผม
อันนั้นเรื่องอะไรอีก
เรื่องหัวใจด้วยไหม
เรื่องหัวใจด้วย
ปรับปรับทุกข์กันไหมปรับทุกข์กันไหม
คือคือไม่ไม่เชิงปรับทุกข์ฮะแต่ว่าวันที่เรามีทุกข์เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นพี่ชายอ่ะเขาไม่มีทางปล่อยให้น้องทุกข์อยู่แล้วเขาก็เข้ามามาปลอบเรามาอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เออ
ยังไงบ้างวิธีของพี่นายนะครับมาบีบมือเรามา
เขาเขาเขาจะจับมือเราด้วยความน่ารักของเขานะ จับมือเราแล้วก็น้องครับสู้ๆนะพี่
น้องครับ
ร้องไห้ไหม
น่ารัก
น้องครับน้องน้องครับ
ร้องไห้ไหมเราอ่ะ
เอ่อผมไม่ร้องแต่เหมือนพี่นายจะร้อง
เอา
หมายถึงอันนี้เรื่องเรื่องเราอยู่ใช่ไหม
ว่าเอาเลยไม่เอาเลยแต่เขาจับมือผมจริงแล้วเขาบอกว่าน้องครับสู้ๆนะยังไงก็ตามเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับอะไรเงี้ยเขาเขาน่ารักมากเขาน่า
แล้วพอถึงเป็น part ของพี่นาย
แล้วพอผ่านไป พอวันนี้อ่ะ
เออเขามือไพ่หลังผมก็จะกุมอยู่แล้วผมจะกุมเขาเอามือหลบงี้
อ่า
ก็เลยไม่ทัน
กลัวร้องหรือเปล่าเขากลัวร้องหรือเปล่า
เออ ไม่ไม่หรอกแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจในฐานะน้องครับผมใช่ครับ
อ่าเห็นเมื่อกี้บอกว่าเหมือนมาเป็นเพื่อนกันรู้ทุกเรื่องปลอบใจกันทุกเรื่องมันคือคล้ายกันหมดไหมเหมือนในเรื่องเลยไหม
ชีวิต
คล้ายๆคล้ายๆครับผม
เหมือนชีวิตจริงช่วงนี้เหมือนกันเลยนะ
ก็ก็ประมาณหนึ่ง
<laughs>
อ่าใช้คำว่าในช่วงเขาอ่าทุกข์ใจ
เออ
เราก็ไม่เคยหนีหาย
อืม
ก็มีอะไรก็โทรมาหรืออะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วเราแล้วเรา
ก่อนก่อนถึงก่อนถึงการก่อนถึงการจับมือเราได้มี inbox ไปให้กำลังใจหรือว่ามีไลน์ไปบอกเขาไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เราก็บอกคำเดียวฮะ
บอกว่า
สู้
สู้นะ
โอ้ย
มันย้อนกลับไปค่ะ
ๆเพราะผมก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่
โอ
จากเหตุการณ์นี้มันทำให้เราสนิทกับเขามากขึ้นเลยไหมเหมือนแบบมันมันมันคนหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
้
ใช่ครับใช่ครับครับผม
เราเราเขาเราเขาว่าไงพอเราบอกสู้ๆนะอะไร
เขาบอกขอบคุณครับเขาขอบคุณใช่ครับ
เหมือนมองตาแล้วรู้ใจไหมช่วงเนี้ย
ใช่ใช่ครับเมื่อกี้ก็ไปนั่งมองตากันอยู่ในห้อง
อ่า
โอ้ยมอง
เขาถอดแว่นเหรอ
ไม่ได้มาจับมือ
ยังไง
เขาถอดแว่นไหม
ร้องไห้นะ
เขาถอดแว่นไหม
อะไรครับ
เขาถอดแว่นไหม
เขาตอบได้ไหม
เขาไม่ถอดเราถอด
อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างสภาพจิตใจเรา
อ่ะแล้วเราตอนนี้เราเป็นไงบ้าง
ดีดีดีครับดีแล้วครับดีดีครับ
เออ
ยังแอบร้องไห้อยู่ไหม
ก็ถ้าแอบพี่ก็ไม่รู้หรอก
อ่ะ
เป็นไงบ้างคะประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา
ดีครับมีมีทั้งดีแล้วก็ทุกอย่างบางเรื่องอาจจะดูเหมือนไม่ดีแต่ข้อดีคือเราก็ได้ประสบการณ์ชีวิตในในครั้งนี้ใช่ครับครับผม
มันเยียวยาตัวเองยังไง
สำหรับผมการทำงานการอยู่กับเพื่อน
เออ
การอยู่กับครอบครัวช่วยได้เยอะ
เออเออ
ครับผม
มันเรียกรอยยิ้มตัวเองกลับมาได้ได้
ใช่ครับแล้วก็พยายามคิดอยู่ตลอดว่าต้องมีความสุขเป็นของตัวเองให้ได้แล้วอ่ะเราแบบเราต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้แล้วจริงๆอะไรเงี้ย
ตอนนี้
เรียกว่าตอนนี้ move on ได้แล้วเนาะ
อื
ยังไม่สนิท
ยังไม่สนิทใจครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ศูนย์จุดยัง
เอาเอาเป็นสัก แปดสิบยี่สิบแล้วกัน
อ่า
แปดสิบ
แปดสิบ
เราอยู่ตรงไหน
แล้ว move แล้ว
อ๋อโอเค
ใจนึกว่ายี่สิบ
แปดสิบแปดสิบ move แล้ว
จริงๆด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ
ณวันนี้มันต้องอยู่คนเดียวมันต้องยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาไม่ สิ่งที่มันขาดหายไป
ถ้าพูดก็
จะร้องไห้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ผม ไม่รู้ว่าจะว่า ถ้าพูดก็ไม่รู้จะดูเหมือนเรียกร้องอะไรไหมนะแต่ว่าโอเคผมจะพูดแบบลูกผู้ชายแบบตรงไปตรงมา ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม
สิ่งของของเขาชั้นสาม
ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวเขาแค่ไม่อยู่
อ๋อ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะให้มันยังอยู่เหมือนเดิม
แต่เขาอยู่ในใน ความความทรงจำเราแล้วก็อยู่ในความคิดถึงของเราตลอด
แสดงว่าคำว่า move on ใช้กับเราไม่ได้
พยายามจะ move ไม่ได้เพราะว่า เราจริงๆเราไม่ค่อยอยากอยาก อยากพูดถึงเรื่องอดีตแล้วเพราะว่าเราเราก็เราให้เกียรติเขาด้วยแหละเราไม่รู้ว่าเขาจะยังไงแล้วอะไรเงี้ยเราเราไม่รู้ละเพราะเพราะนั่นคือชีวิตของเขาละ
ไม่งั้นพี่ถามสภาพจิตใจเราอะสภาพจิตใจเรามันแค่ไหนเพราะว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้แต่วันนี้ต้องอยู่คนเดียวไม่มีเขาแล้วเราก็ยังเก็บทุกอย่างของเขาทำไมเรา เลือกจะอยู่บรรยากาศนี้
รักแหละ ครับคำเดียวครับแต่ เรารู้นะว่าเราควรรักเขาแบบไหนแล้วนะ อ่าไม่ไม่ใช่ว่าไปรักแบบ อันนั้นมันมันไม่ใช่หน้าที่ของเราละ
เออ
ใช่ใช่เราก็รักในแบบของคนที่คอยหวังดีกับเขาแล้วกัน
ยังยังได้คุยกันอยู่ไหมคะยังได้คุยกันอยู่บ้างไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยครับใช่ใช่
ได้ดูไอจีได้ดูอะไร
ส่องเขาอยู่ไหม
อ่าไม่กล้าส่องครับ
ไม่กล้าส่อง
เราว่าเราโตขึ้นแค่ไหนอะคะ
ก็ก็โตขึ้นครับโตขึ้นเยอะอยู่ครับ
แล้วไทยเยียวยาตัวเองยังไง
ทำงานแหละพี่ทำงานอยู่กับเพื่อน ให้ได้นานที่สุดก่อนเข้าบ้าน
เพราะว่ายังอยู่คนเดียวมันจะ
ใช่
comeback ใครแบบ
แต่แต่ในพื้นฐานของเราเราไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ครับ ก็ผมอยู่แค่อยู่กับกิจกรรมที่ตัวเองทำอะ แทงสนุกกับตีกอล์ฟ ใช่ถ้าสมมติว่าเลิกงานเร็วผมก็จะเข้าไปแทงสนุกกับเพื่อน แล้วจนง่วงอ่ะผมกลับบ้าน
หากิจกรรมไม่ให้ตัวเอง
บ้านไปก็เห็นของเขาวางทุกที่
ใช่ผมว่าหลายคนเป็นไม่ใช่ผมหรอก ต่อให้ง่วงแค่ไหนกลับไปถ้ามันมีอะไรในหัวมันก็นอนไม่ค่อยหลับหรอก อ่ามันก็จะมีคิดอะไรของมันไปเรื่อยแหละครับ
แล้วเราต้องนอนที่โต๊ะสนุกเนาะ
พยายามแล้วเขาไม่ให้นอน ผมขอเขานอนข้างใต้ด้วยเขาบอกเขาไม่ได้เหมือนกันครับ
ตอนนี้เราสร้างตัวหรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง
เอ่อตอนนี้พยายามสร้างสร้างความมั่นคงให้ที่บ้าน และก็สร้างอนาคตให้ตัวเองครับ
ยังไงบ้างคะเราจะ
ทำงานเก็บตังค์ให้ได้เยอะที่สุด
กล้ากล้าจีบใครใหม่ไหมคะตอนนี้
ครับ กลัวกลัวกลัวอยู่ครับยังยัง
ยังยังกลัวอยู่
ยังกลัวอยู่
ใช่ใช่ยังกลัวอยู่
ต้องก็คือต้องเว้นก่อน สักแป๊บหนึ่ง
ใช่ผม
มีมีเพื่อน
ผมมันกลายเป็นกลัวจริงๆนะผมไม่รู้ว่าใครเป็นไหมแต่ว่า
เออ
ผมว่าพอมันเจ็บมากๆมันมันกลัวนะพี่
ขยะ
ใช่ใช่
มีมีเพื่อนแบบแนะนำไหมเอ้ยลองคุยกับคนนี้สิลองอะไร
ไม่มีเลยผมเพราะว่าผมก็ไม่มีเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนน้อยใช่ว่าเพื่อนน้อย
ก็เลย ใช่ใช่เพื่อนน้อยด้วยครับก็เลยไม่มีใครแนะนำ
เออ
แล้วเรามีคิดคิดแบบว่าต่อยอดแบบยังไงบ้างไหมคะแบบว่าเหมือนสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวต่อยอด
ผมอยากทำธุรกิจเร็วๆนี้พี่แต่แต่เกี่ยวกับของกินนี่แหละแต่ยังไม่อยากบอกว่าคืออะไรนะแต่ว่าเร็วๆนี้เกี่ยวกับของกินนี่แหละครับ
จะปล่อยเมื่อไหร่
อ่าอาจจะแบบสิ้นปี
แต่ก็วางแผนอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะไทย
ขอบคุณครับ
ก็ได้ถ่ายรูปก่อนลูกอานะอานะครับหนึ่งสองสาม
ครับ
อีกรูปหนึ่งลูกอานะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม อ่าไทยกล้องพี่ลูก อ่ะ
ไทยอย่าเพิ่งไป
ไม่ดูกระชากอารมณ์มากหนังเรื่องที่แล้วยังแบบ
ไทยไทยตรงนี้ลงหนึ่งสองสาม
อีกรูปหนึ่งครับอาไทยรูป
ไทยไทยไทยกล้องนี้เราหนึ่งสองสามเดี๋ยวครับ
เรื่องเรื่องที่แล้วที่บวงสรวงใช่ไหมพี่
ก็ใช่ไงเรื่องที่แล้วที่เล่นกับก้าวอ่ะ
แล้ว แล้วไม่แล้ว
ก้าวจิรายุทธอ่ะ
วันบวงสรวงใช่ไหม
ใช่
ไปไปเจอพี่เต๋ออีกรอบนึงก็คือจำช็อต เอ ที เอ็ม ได้อยู่
ตรงนี้นะหนึ่งอะไรนี้นะหนึ่ง
ไม่ก็สัมภาษณ์ตอนที่ก้าว
อะไรของตรงนี้
เมื่อสองเดือนที่แล้ว
เออ
แต่หนังมันถ่ายเสร็จแล้วนี่
ขอบคุณครับ
ทำไมมันถ่ายเสร็จแล้วนี่
แต่วันวันวันที่ผมให้สัมภาษณ์พี่อะ
ทำไม
วันนั้นเลิกแล้ว แต่ผมผมแค่รู้สึกว่า
จริงเหรอ ไม่
ยังไม่พร้อม คือกำลังแผลสด
แต่ผมผมแค่บอกทุกคน
ไม่แต่ว่ามันมีประโยคนึงที่พูดไง โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ไม่เพราะมันมีประโยคนึงไงที่พูดไงพี่ก็รู้สึกว่าทำไมพูดเหมือนตัดพ้อขนาดนั้นน่ะ
แผลกำลังสดอยู่
ใช่วันนั้นเราก็ยังไป
ร้อน
จอยเป็นไรอ่ะ
เอาใครพี่เมลได้ไหม
ร้อน